งามงามยาย
อ่อนๆนี่จ้ะ
ค่ะ
เอาอันนี้เอาอันนั้นไปนำเด้อจ้ะคอเพิ่น อืม คออ่อนๆอ้าออกหลายอยู่เด้อพี่น้อง หน่อไม้น้ำหมอกอ่อนๆไปแกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
เนาะ
งามเลย น้ำอ่อนๆจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสอนเด้พาพี่พาน้องเขาเลาะป่าเด้อจ้ะหาเลาะน้ำกลางหัวกลางไห้นี่ล่ะจ้ะไปหาแหนงหน่อไม้จ้า นี่กะโอ้ยพี่น้อง หญ้านางนวลหลายหลายนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
มา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะอุ้ยหลายเนาะยายเนาะ
จ้า
นี่
นะหญ้านางนวลขึ้นหลายหลายกำลังขึ้นงามงามพี่น้องนี่หญ้าที่เพิ่นไปเก็บมันล่ะ
โอ้หลาย
ขึ้นเต็มเลย ไปมาเฮาไปเลาะหาแหนงหน่อไม้
ไปพาเลาะหัวเลาะสวนไป เลาะเบิ่งแหนงหน่อไม้ค่ะ มา มาเบิ่งนำกันจ้ะ โอ้แหนงหน่อไม้
กำลังออกงามๆจ้า
ค่ะ
แหนงหน่อไม้น้ำหมอกพี่น้อง
นี่โอ้งามเนาะยายเนาะ
หน่อไม้หน้าแล้ง ออกงามๆจ้า
ไปหลังจาก
นี่เต็มเต็มเลย
ห่างหายไปโดนเนาะค่ะ
จ้ะ
ติดภารกิจหลายอย่าง ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะยายเนาะ
จ้ะ
จ้ะ มา มาเบิ่งกันค่ะ
นี่จ้ะ
โอ้ งามงามยาย
อ่อนๆนี่จ้ะ
ค่ะ
เอาอันนี้เอาอันนั้นไปนำเด้อจ้ะคอเพิ่น อืม คออ่อนๆอ้าออกหลายอยู่เด้อพี่น้อง หน่อไม้น้ำหมอกอ่อนๆไปแกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
โอ้ อ่อนเนาะยาย
จ้ะ นี่ อู้ออกหลายอยู่สิ นี่ หลายอยู่เด้อ นี่ โอ้ แกงกินปานใดนี่นี่ นี่ อย่างงามเลย อืม
อ๋ออัวดิ
โอ้กำหนึ่งอ่ะพี่น้อง
นี่ก็ได้หลายเติบแล้ว
จ้า นี่
จ้ะ
อืม
โอ้ จ้ะ
เอาเป็นไฟก่อน
เฮ้ยมีอีกอยู่เด้นี่ได้อยู่ได้ยาย
มีอีกอยู่ ได้อีกอยู่
ข้างในไปอีกคนทางคน
โอ้ขึ้นยาวแฮงอันนี้ นี่ นี่ อ่ะ อือฮึ อืม โอ้
หักว่ะ
แหนงหน่อไม้กิมซุงเด้อพี่น้อง ออกอ่อนๆ ไป
กำลังขึ้นแหนงเนาะยายเนาะ
จ้ะงามเลย แหนงอ่อนๆจ้ะ
ช่วงนี้หน่อไม้ก็หากินยากเนาะ สิเป็นแหนงนี่ล่ะค่ะ
แหนง
ไป โอ้ เห็นบ่เนาะ อ่ะ หักเลย โอ้งามตวละยาย
เห็นไหม เห็นบ่
เอาเลยดึงออกมา อยู่ในในพุ
โอ้ได้หลายแหนงอยู่เด้
เนาะ
จ้ะ อืม
ป๊าด ก่อนนี่แม่ยาย
หยอดใหญ่หยอดใหญ่
ป๊าดเบิ่งแหนงเพิ่นค่ะ
แหนงใหญ่เด้อพี่น้อง้
โอ ยอวบๆเลย
นี่จ้ะ
นี่นี่นี่
เห็นไหมนี่
เอาตัวไหนก่อนยาย
นี่นี่
ข้างในก่อนเนาะ
นี่ จ้าโอ้
อืม
อวบๆอ่อนๆอ่อนๆนี่
อ้ว
โอ้หย่อน อ๋อ
ข้างใน
อืม
ได้หมด
อ่อน โอ้พี่หยอดนะหยอดนะ นี่
ข้างในมีอีกบ่
หัวนะ โอ้ได้หลายแล้ว
โอ้ หัวดีเนาะ
จ้ะ
พี่เดเอาได้ปะเนี่ย ข้างๆพี่
เอาเอาเบิ่นนะ ออกแกงอ่อนเสีย นี่กูแดง
มาแหนงตัวใด
แดง
ใส่ใส่ใส่
นี่นี่ตามก่อน
อืม
นี่ นี่นะ นั่น
โอ้บ่เห็นกัน เขียวไปนำกันเลย
เอามานี่ เห็นบ่ นี่แต่แน่นอนใหม่ ตำตำ
อืม
นี่ อืม ดังปัวปัว นี่ นี่แน่นะเห็นบ่
เห็นเห็น
นี่ อ่อนๆ พอไหมปะ
ไปเบิ่งกอพุ่นปะ
เลาะมา เดี๋ยวจะได้ข้างเข้าไป
ไปใส่ยาย
ผลยอดนี่ใหญ่ข้างล่าง
อู้ข้างในพุ่น
แมน
ยายมุดเข้าไปเอาติ
พูดตัวไปทางคนจะสิได้อันนี้ก็
อ่ะเอาเลยจ้ะ โอ้ยแหงงามเนาะ
จ้ะยอดอ่อนอ่อน แหงอัวอัวถือน้ำหมอก ช่วงนี้น้ำหมอกหลายหลายพี่น้อง
ยามนี้
ยามมื้อเช้ามาน้ำหมอกหลาย แหงหน่อไม้ออก
เอามุด
มุดเลยมุดเลย
ใครแต่แต่น้ำบ่หลายเนาะ
นี่ จ้ะ อันก็ไฟป่านี่โอ้ยมุดบ่ได้เด้อพี่น้อง
โอ้ยก็ไผ่ป่านี่ก็บ่อื้อไปมุดมาแล้ว
<laughs> มุดคือเก่าบ่
น้ำหลายกว่านี้ยายยังมุดได้อยู่
มุดคือเก่า
<laughs> สู้ค่ะ
มา มาเอา อืม หลายหน่อยมุดอย่างเดียว อืม
อืม
แหนง
ใส่
นี่นาย
สามแหนงโอ้
สี่
สี่อ่อนๆเลยจ้ะนี่ เป็นแหนงยาวเนาะ หมดยัง
เดี๋ยวเลาะทางไปทางไปนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างผลกัน
นี่ค่ะ เนาะ
โอ้ ยอดเลย
โอ้ย
โอ้ย
เพิ่น
ขึ้นสูง
นี่เพิ่นอยู่สูง โอ้ใหญ่ ใหญ่มันอยู่สูง
เอาไม้ก่อเอาเด้อ
เอา เดี๋ยว วางไว้จ้ะ นี่มาหน่อย
น้อยบ่ตัวนี้
ไป
น้อยอยู่
ขึ้นมาใหญ่ก็
เดี๋ยวเพิ่นก็แตกพุ่นค่ะ
เป็นยอดเป็น ยัง ดีอยู่ ตรงนี้ก็มันจะหมุนป่าแล้วใช่ไหม
หมุนเข้าไป
ใช่กับมนบ่ มา
เอา
หกใช่กับมนพี่น้อง
เอาตัวใด หักเลย
โอ้ยยังไม่แตก
โอ้
โอ้ ยหลายหน่อยที่แตกมาเป็นไหน
หลายอยู่ตัวละมันโปกไว้เนาะ นี่ก็เอาได้ค่ะ อ่อนอยู่เนาะ
จ้ะ
เอาขอเพิ่นเอาปลายยอดเพิ่น
โอ้เต็มกำมือ
โอ้ หลาย
หลายแล้วหลายแล้ว ไปอันนี้น้อย แตกงามงามพี่น้อง จ้ะ
อ่ะ
จ้ามื้อนี้สิได้กลับแล้วเด้อค่ะมาหาแหนงหน่อไม้ม่านๆพี่น้องอ่อนๆอ่อนๆได้หลายหลายแกงแซ่บๆจ้า <laughs>
เดี๋ยวให้ยายปอกแกงเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้งามเนาะยายเนาะ
จ้ะ
นี่
อ่อนๆแกงแซ่บๆสดร้อนๆเด้อจ้ะนี่
ปอก เอาคอเพิ่น
มีหน่อไม้ใส่น้ำโอ้โอ้มีนั่น
มีเห็ด <laughs>
มีเห็ด <laughs> เอาผิดบ่ถือ
อื มงามๆ
มีเห็ดใส่น้ำมันแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องแกงลวก